สวัสดีค่ะ สวัสดีใครก็ไม่รู้ก็สวัสดีค่ะนะคะ คนที่หลงเข้ามาดู ทริปเวียดนามนะคะ ครั้งแรกของทุกๆคนเลยไปกันเองแล้วก็วางแผน วัน 2-3 วันแล้วก็ไปเลย แบบปุบปับมาก ปุบปับทัวร์ค่ะ ปุกปอทัวร์ค่ะ ภาพที่ถ่ายกันนี่ก็ต้องขอบคุณนะคะ พี่เขยค่ะ พี่ตีค่ะ ถ้าไม่มีพี่ตีนี่ก็อีปอนี่ก็ลืมถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าชอบถ่ายคลิปวิดีโอเนาะ อันนี้คุณป้าสุดสวยนะคะ ปุ๊กปอทัวร์นะคะ ปุบปับทัวร์ ปุ๊กปอทัวร์ ก็ welcome to เวียดนามนะคะ นี่ก็คือสนามบินเวียดนามแล้วเนาะ ก็เดินตามพี่ตีไปนะคะ เดินไปลงบันไดทางขวามือก็เข้าสู่ตม.ที่ยาวเหยียดมาก แถวโคตรจะยาว ไม่รู้จะยาวไปไหน นะคะ เดี๋ยวมาดูที่ตม.กันนะ ว่าแถวยาวขนาดไหน พอผ่านตม.ไปก็เจอ กรมศุลแต่ต้องให้สแกนกระเป๋าอีก
We come out soon.
ก็ไม่ เข้าใจว่าทำไมก็สแกนกระเป๋าก็ยาวอีก
Such long line.
ขนาดไม่มีอะไรต้องสำแดงเนาะ แล้วเราก็เดินหน้ามึนแล้วพนักงานก็เรียกแล้วทำหน้า
We come out soon. Very long line.
ตึงๆใส่เรา มาแล้วค่ะ แท็กซี่ของเราก็ตกประมาณ 4,000 บาทต่อ 4 วันนะ แต่เป็น plan เรานี่คือ plan ชิลๆมาก ให้เขามาแวะร้านอาหารร้านนี้ก่อนนะคะ ร้านแรก คือเราเช่าแท็กซี่นะคะ
ร้านชื่อว่าอะไรเนี่ย
เป็น 4 วันเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็
คองเชียนอะไรไม่รู้
ให้เขาแบบมารับแค่แบบครึ่งวัน แบบมารับจากโรงแรมสายๆ 9 โมง
ถ้าเขาปลาคาร์ฟลงนี่ก็สวยเลยนะเนี่ย
10 โมง แล้วก็เข้าที่พัก เช็คอิน กินข้าว บ่าย 2 ไม่เกินบ่าย 3 แล้วหลังบ่าย 3 ช่วงเย็นอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้ถ้ามีปลาคาร์ฟนี่สวยเลย
บางวันก็เรียกแกร็บเอาเนาะ เหมือนวันที่อยู่ในดานังวันสุดท้ายจะเรียกแกร็บซะส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้มาเรียกใช้บริการเขาแล้วนะ คิดว่าเขาก็ทำงานสบาย
โอ้ย
ร้านนี้หมดไปเป็นล้านดองนะคะ ล้านดองก็ประมาณ 830 หรือ 820 บาทเนี่ยแหละค่ะ ก็คือค่าเงินเขานี่เป็นอะไรที่งงมาก ตอนนั้นเราก็คิดว่าแสนนึงก็ประมาณ 150 บาท ก็คือสั่งโดยแบบไม่ได้รู้ราคาอะไรเลย รู้แค่แบบว่าจานนึงก็ประมาณ300 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือราคาแบบเนี้ยก็คือถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับร้านอาหารที่แบบ 4-5 ดาวแบบนี้นะ แล้วรสชาติอาหารก็เฉยๆนะแบบจืดๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือกินได้ไม่น่าเกลียดอะไรนะคะ แล้วก็คุณป้าฉันขอเก็บรูปกับเงินเวียดนามไว้สักหน่อยนะคะ เป็นเงินทิปให้ค่ารถคนขับแกร็บ แล้วก็นั่งกระเช้ามุ่ง
นี่วิวสวย
ถ่ายไปเลยวิดีโอนั่นน่ะโน่นถ่ายข้างหลังข้างหน้าทางนู้นทางนี้
เข้าไป ที่ เมอร์เคียวบานาฮิลนะคะ
ถ่ายได้สองรอบเดี๋ยวขาลงมาก็ได้ถ่ายอีกรอบหนึ่ง
โรงแรมเมอร์เคียวเนาะจะนอนสัก คืนหนึ่งนะ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะนอนสัก2คืนดี
โอ้น้ำตกน้ำตกพี่ตี
น้ำตก
ไหม
น้ำตก
นั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะเดี๋ยวพอใกล้ๆแล้วก็ไปถ่าย
อะไรอย่างเงี้ย แต่ ดีนะที่ไม่ได้จอง2คืน เพราะว่า
แต่ขึ้นลงกี่รอบก็ได้จนกว่าเขาจะปิด 5 โมง
ห้องที่นอนน่ะ แอร์ร้อนมากเลยแล้วแบบ
โอ้ยแล้วจะขึ้นทำไมล่ะ
อ้าวเผื่ออยากมาดูน้ำตก
ไปคือแบบ
เผื่ออยากมาหวาดเสียว
ต้นมีนานี่คือเดือนมีนานี่คือแบบปลายหนาวของพวกเขาแล้ว
อ๋อนี่ขากลับลงทางนู้นเหรอหรือว่าอะไรน้ำตก
นี่
สำหรับ
อะไรมัน
ไงน้ำตก
เรานี่คือ
คนละอัน
ข้างล่างก็มีเต็มเลย
ร้อนกันนะคะคือแบบนอนร้อนนะ
ไม่ใช่แล้วไอ้นั่น มันกระเช้าอะไรล่ะอันนู้นอ่ะ
ไม่รู้
แอร์แบบว่า แอร์ก็โชว์ว่า 18 องศา
เอาเช้าขึ้นมาเที่ยวเหรอ
และในห้องก็โชว์ประมาณ
อันนั้นคือ
หนูก็ไม่รู้ว่าปุกทำด้วยกัน
24 องศาแต่แบบรู้สึกแบบ
งงง
30 องศา รู้สึกร้อน
อ๋อมันขึ้นจากข้างล่างตรงนั้นจากไอ้ที่โรงแรมที่
คนมาเที่ยวหรือเปล่า
เออของเราขึ้นมาข้างบนใช่ไหมอันนั้น
แต่มันมีโรงแรมเดียวนะข้างบนนะ
ก็นี่ไงมันมีที่ไอ้นี่หรืออันนี้มันเที่ยวแค่น้ำตกมั้ง แล้วมันก็ผ่านน้ำตกเหมือนกันนี่หว่ามันก็ขึ้น
สวยอะพี่ตีมาถ่ายไหนซูมกันสิ
เออซูมนี่เหงื่อแตกแล้วเนี่ยขึ้นกระเช้ากลัวกระเช้าขาด
พอเช็คอินเอากระเป๋าไปเก็บนอนพักผ่อนเล่นโทรศัพท์กันสัก 2-3 ชั่วโมงตอนเย็นใกล้พระอาทิตย์ตกดินก็ออกเดินเล่นชมเมืองนะคะ แล้วก็ไปหาข้าวกินกันเนาะ ส่วนใหญ่เราจะเก็บรูปของเราไว้บน Facebook นะคะ เก็บแม่งทุกรูปเลย แล้วก็ ไอ้รูปที่คัดแล้ววิดีโอส่วนใหญ่เนี่ยจะเก็บลง YouTube ให้หมดเลย คือเขามีมุมให้ถ่ายรูปคือแบบเยอะมากเลยนะ แล้วมันก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้น แต่ วันเดียวพอที่จะเดินไหมก็พอนั่นเอง เราคิดว่านะ แต่2วันก็กำลังแบบชิลๆสบายๆแบบชมบรรยากาศ ถ้ามันเย็น <laughs> เพราะว่าฤดูหนาวของเวียดนามอ่ะก็จะเริ่มจากกันยาจนถึงมีนานะ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอะไรประมาณนี้เนาะ หลายๆรูปหลายๆวิดีโอที่ไม่ชัดเนี่ยเพราะว่า เราอะไม่ได้ถ่ายด้วยใช้กล้องมือถือนะก็เซฟลงมาจาก Messenger อะไรเงี้ยหรือว่า LINE มันก็เลยไม่ค่อยชัดเนาะ แต่ก็จะเป็นภาพที่แบบใช้กล้อง Messenger ส่งไปให้พี่คิดอะไรประมาณนี้นะ
นึกถึงคุณพระคุณเจ้าไว้ค่ะ
เอาได้มาแล้วอย่าให้เสียเที่ยว ตรงไหนก็จับไปเถอะ
จับใคร ไอเรานี่ก็ บิวดีจัง ลืมถ่ายวิดีโอก่อน พี่ตี ก็หากอบท่าแถวนี้แหละพี่ตี ไม่
มันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่
นี่นี่นี่ไง
ใช่ไหม เออตีนั่งนี่
เออ
มันก็ได้มุมที่เดียวอันเดียว มันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ ทางนู้นเนี่ย No noodle เอาแต่น้ำซุปเราก็บอกเขาสิ ไม่เอาเส้น จ่ายดิ มือละเท่าไหร่นะ
ทุ่มหนึ่งค่ะ
มือละ 250,000
อ๋อใช่
ให้เวลาเท่าไหร่ปอ
ราคาเท่าข้าวผัดก็
มีกองเวียดนาม
คนแม่คนผิวดำนะ
ฮะ
คนผิวดำนะ
ฝรั่งทั้งทีมเลยอ่ะ
อ้าวป้าปุ๊กแดนซ์ ออกกำลังกาย ดูเนี่ยเขานั่งคนเดียวแล้วก็ไลฟ์หรือว่าถ่ายรูปเห็นไหมทางซ้ายเห็นไหม เอ๊ะหรือว่า ไม่รู้อ่ะ เชื่อได้ไหม แหม่ยูทูบเบอร์ก็ได้
ไอ้หอมยังถ่ายมันได้
ได้ค่ะ
ใช่
อันไหนอ่ะ อ้าวเราก็ต้องโง่ก่อนสิพี่ตี
ไม่ได้เนี่ยมันมีบันไดสองชั้นเห็นป่ะ
ใช่มันเดินขึ้นได้แต่มันเหนื่อยนะพี่ตี
ไม่มันมีสองชั้นเมื่อกี้ตรงนั้นมันชันแต่ตรงเนี้ย
เออ ชัน
แต่ตรงนี้ไม่ชันเนี่ยมันมีสองชั้น
เขาจะทำเชื่อมกัน
พอทีเนี้ยรู้กันทุกคนเลย
เมื่อตอนเย็นที่เราเลี้ยวไปซอยนี่ไง
ใช่ใช่ใช่ใช
คนนั้นมันโทรไป่ถามหาถามเปิดกี่โมงอะ
นี่ไงบันไดที่มันชันเห็นป่ะ แล้วก็บันไดไม่ชัน
ใครไปรู้เนาะ
โน้ตไม่เห็นบันไดที่มันสูง
นั่นแหละเมื่อกี้ที่เราว่ามันมีไอ้นั่นน่ะที่เรา ถ่ายรูปกันตอนเย็นว่ามันมีหมอก นั่นน่ะ
ยังไงที่มานั่งเผลอๆกัน นี่ไงที่ป้าปุ๊กเดินเข้าไปเนี่ย ลูสอินเวียดนาม
อ๋อพวก